มากันที่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงเบตงจังหวัดยะลานะครับ รถขึ้นมาด้านบนสุดก่อนนะครับมาไหว้พระมหาธาตุเจดีย์พระพุทธธรรมประกาศนะครับ
นี่คือต้นทุเรียนน้ำ มีผลด้วย ภาษาไทยทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนน้ำ มีหนาม
รถรับจ้างนักท่องเที่ยวน่ารักดีนะครับ คันกระทัดรัดสะดวกสบายนะครับไปไหนมาไหนคล่องตัวมากๆเลย จากนั้นก็ลงมา ด้านล่างนะครับ คือลักษณะของวัดพุทธาธิวาสเนี่ย เป็นวัดที่อยู่ที่เชิงเขาดังนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นสเต็ปไล่ขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นมาถึงด้านบนนะครับโดยถ้าเริ่มตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็น พระพุทธธรรมกายมงคลประยูรเกศานนท์สุพิธานนะครับ จากองค์พระด้านล่างเนี่ยเราก็สามารถเดินขึ้นไป ตามเนินเขาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงด้านบนสุดก็คือ ตรงพระมหาธาตุเจดีย์พระพุทธธรรมประกาศนะครับ
พระพุทธธรรมกายมงคล
ก็จะขับรถขึ้นไปตั้งแต่
ประยุรเกศานนท์
แรกขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดเลยแล้วก็ขับรถลงมานะครับ
สุพิธาน
นอกจากนี้ก็ยังมีอุโบสถวิหาร หลวงปู่ทวดหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามวัดนะครับก็จะเจอร้านขายของเล่นของเก่านะครับ เด็กๆชอบมากเลย สมัยนี้ของเล่นเก่าๆอย่างนี้หายากมากนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับพอเจอแล้วก็ต้องพาเด็กๆซื้อกันให้สะใจไปเลยนะครับ สังเกตดูนะครับเสาไฟฟ้าจะเป็นรูปไก่เบตง2ตัวนะครับน่ารักมากเลย หลังจากนั้นเราก็ไปที่ด่านพรมแดนเบตงนะครับ เป็นบริเวณใต้สุดแดนสยามนะครับเป็นชายแดนระหว่างเบตงกับประเทศมาเลเซียนะครับ ไปถ่ายรูป ขวานทอง ใต้สุดสยามกันครับ ถือเป็นภารกิจที่ต้องมาทำนะครับเมื่อมาเบตงนะครับ
เบตง ขวานทองใต้สุดสยาม เทศบาลเบตง
ฝั่งนี้ก็เป็นมาเลเซียนะครับฝั่งนี้คือประเทศไทยเรานะครับ ครุฑทองนะครับฝั่งประเทศไทย ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งมาเลเซียนะครับสลามัดดาตังมาเลเซีย จากนั้นก็ขับรถเล่นเที่ยวชมเมืองเบตงนะครับ ขับขึ้นเขาไปวิทยาลัยอาชีพเบตงนะครับ แล้วก็ศาลาเฉลิมพระเกียรติ พระบรมราชินีนาถนะครับ ด้านบนนี้สามารถเห็นวิวเมืองเบตงได้ด้วยนะครับ วิวดีมากๆเลย ผมก็เดินสำรวจรอบๆศาลานะครับ
อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บรมราชินีนาถ
จากนั้นก็ไปมัสยิดกลางเบตงนะครับ